มื้อนี้พามา
อืมกำลังออกดอก
ผสม ผสมพันธุ์นี่สิเฮ็ดง่ายแท้
เอาจริงเขาทำกันอย่างนี้
สวัสดีครับพี่น้องมาครับมื้อนี้สิพามา ผสม เกสรครับมะเขือเทศ ผสมดอกครับ มะเขือเทศเชอรี่ครับ หลังจากที่เราเติมปุ๋ยไปแล้วครับ ครบสามสิบวัน
เริ่มออกดอกแล้ว
อันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วที่สามจักมือแล้วก็เบ็ดเสร็จ
ฮะ
สามสิบเจ็ดวันเนาะ
โน่สามเจ็ดแล้วเหรอ
อืมจากที่เติมปุ๋ยมาไง
สามสิบสามสิบ สี่เหรอมั้ง
สามสิบสี่แล้ววันเหรอ
อืม
โอเคครับพี่น้องพามือนี้พามา
อืมกำลังออกดอก
ผสม ผสมพันธุ์
อืมเคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่ผสมพันธุ์
<laughs> เอา เอาลองเบิ่งดูเราเฮ็ดจังไหนผสมพันธุ์
เฮ็ดจังซี่แหม
<laughs>
มาเบิ่งมาเบิ่งวิธีผสมพันธุ์
อ่า
มะเขือเทศเด้อ
เคยเห็น เออ
นี่ เห็นดอกมันบ่นี่
เคยได้ยิน
เคยเห็นบ่
แต่ยังบ่ทันเคยเห็นอ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่นี่ ดอกเห็นบ่นี่
ไอ้ดอกดอก อันนี้ดอก
วิธีผสมพันธุ์ก็คือเฮ็ดจังซี่เด้อ
เออ อิหยัง <laughs> สิผสมพันธุ์จังไหนก็
เอา นี่ ก็ทำอย่างนี้
ก็สิง่ายแท้สั้น
ให้ละอองให้ละอองเกสรตัวผู้มันออกมาเนี่ยต้องเขย่ามันอย่างซี่แค่นี้เอง
เออ เออ ก็สิง่ายแท้
เนี่ยอันนี้ก็เขย่า มันจะติดลูก
เราบ่ได้จับจุ่มใส่กันบ่
ไม่ไม่เหมือนแตงโมกับแตงกวา
เอาเหรอ
อืมนี่ เขย่าเงี้ย
จังซั่นมันก็สิได้เลยบ่
อืมมันจะมีละอองออกมาละอองตัวผู้ออกมา
อืม ว่าไปเนาะ
จริง
จับสั้นซื่อๆนี่
อืม มันก็มีกิ่งก้านนี่ก็ตัดออก
เออนี่ครับจี
สารอาหารมันจังสิไปเลี้ยง
สั่งมาปลูกมะเขือเทศเชอรี่ สวิตโก้ <laughs> แม่นบ่
สวิตสวิตเกอร์บ่
<laughs>
ตัดออกใบมันกับกิ่งมันเนี่ย เนี่ยตัดออกเลยเนี่ย
อืม
มันจังสิมีสารอาหารเลี้ยงหล่อเลี้ยง ดอกมัน ตัดออกไปเลย
นี่สิเฮ็ดง่ายแท้
เอาจริงเขาทำกันอย่างนี้
สั้นซ้ำนี่บ่แล้วแล้ว
เออ ถ้าแบบสมมุติว่ามันสมมุติว่ามันหลายต้นแมันบ่ปลูกหลายๆต้นละ
เออ เออ
แล้วเฮาบ่อันเฮาสิบ่สามารถเขย่าไปทีละต้นทีละต้นที่ใดแม่นบ่เขาก็เฮ็ดจังซี่
เออ
เนี่ย <laughs> จำนั่นเนี่ย
จับสั้นจังสั้นเลยนะ ยิ่งง่ายแท้
ให้เกสรตัวผู้มันออกมาซื่อๆ
โอ้มันสิเป็นละออง
อืมจะเป็นละอองออกมา
อันนี้ไปเบิ่งสูตรมาแล้วมั้
เบิ่งสูตรมาแล้วศึกษามาแล้ว
อืม เออสุดยอดเลยว่ะ แต่เบิ่งแต่เบิ่งดูมันสิติดหน่วยวะ
เอาออกเลยใบมันเนี่ย
อืมตัดแต่งความ
อืมเอาใบมันออก
เพื่อ
สารอาหารมันจังสิมาเลี้ยงดอกหลายๆ เฮาบ่ได้กินใบมันเฮากิน ดอกกินผลมัน
อืม
อืม
เมื่อมีดอกแล้วก็ต้องตัดออก
ดอกนี่น่าสิบ่ติดนะเนี่ยมันเหี่ยวแล้วเนี่ย
อืม วันนี้คือดอกลายเลยนี่ หน่วยยังก่อนนี่ปีนออกมาสิ
เพิ่งออกเพิ่งออกบ่หลายดอกเพิ่งออก
ไม่ไม่นี่ดอกเนี่ยเนี่ย
แคนตาลูป
โอ้โห ดอกผมยังหลายเลยครับแต่ว่า
อันนี้ ตัดใบออกคือกัน
ติดบ่ มันติดเนี่ยบ่
บ่ค่อยติดว่ะ
เออ
มันแบบ เหมือนมันบ่ค่อยมีแมลงมามาผสมเกสรให้
ผสมให้มันบ่ได้บ่
มันบ่มีติละดอกตัวแม่
ใส่ดอกตัวแม่
มีแต่ดอกตัวผู้เนี่ย
เหรอเอาหาบ่เห็นบ่ดอกตัวแม่
บ่
ตัวแม่บ่ค่อยออก
มีดอกตัวแม่ไหม มีแต่ตัวผู้
อืมมันเลยบ่ค่อยติด
อืม อันนี้เอาเอาต้องจับผสมคือกันเพราะว่าเฮา มันบ่มีแมลงเนาะหม้องเฮาอยู่แมลงบ่หลายต้องผสมเทียมให้มันต่อ
อืม ผสมเทียม โอ้บักอึไต่ขึ้นตึกแล้วครับ อันบักอึอันนี้แคนตาลูป
พันดูใบได้บักอึ
ปลูกอยู่ไทยสิไปดูใบยังไง
เนาะ พัน กินใบเนาะมีแต่ใบบ่มีหน่วย
สั้นสั้นหมดสุดต้นหรอวะนั่นสั้นแล้วบ่
ไป เนี่ย
อืม
เอา
รอติดตามชมครับพี่น้องว่าสิติดบ่จับสั้นซื่อๆก็ได้ผสมเกสร ครับดอกงามๆแต่ว่าสิติดบ่บุ
ลองเบิ้ง สูตร นี่ลองเบิ้ง สูตรแบบบ่มีแมลงมาผสมให้ไหม
ผสมด้วย ฝีมือตัวเอง
อืม สิมีละอองออกมาตัว เขาแนมบ่เห็นดอก ละอองน้อย
มะเขือเทศเชอรี่ นี่ครับพี่น้อง ซื้อทุกอย่างยี่สิบ มาปลูก
บ่ทันเป็นหมากอยู่ pre-order มาแล้วนี่
เออมีแล้วเหรอ
อืมมี pre-order แล้วนะ
โอ้โห ของแท้แต่ว่า
ยังไม่มีหมากเลยมี pre-order เลย
ครับรอติดตามชมไว้ครับพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ว่ามันสิเป็นหน่วยมาบ่ สิติดให้บ่ ทดสอบปลูกในกล่องโฟมเนี่ยกล่องโฟม ปุ๋ยเฮาก็ใส่ปุ๋ย เอ บี คือยังเฮาปลูกผัก ไฮโดรโปนิกนะครับ ปลูกผักคอดพวกนี้นะครับ รากสวยๆ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามไว้ครับ สิติดผลบ่ เดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย